มาทุกคนมาดูในแอปนี้กันบ้างนะคะ
น้องโอมพูดสิลูก D dog แม่จะพูดตามโอมทำไม พูดอยู่หน้าจออะเออ คนตีนวะ แม่จะพูดตามโอมทำไม เอาแล้วถ้ากูไม่บอกมึงมึงบอกได้ไหมมึงพูดเองได้ไหม
ยังพูดงี้
แม่ก็ไม่ได้
ยังพูดงี้เหรอ
เออเดี๋ยวกูเอาให้แม่งอายกันทั้งประเทศเลยมึง
โอ้ยมันไม่อายเราอาย
ถึงมัน
เราคำพ่อกับแม่ว่าพ่อโอมนี่นะ จำได้ว่าถามพ่อว่ามันว่า
แม่พูดตามโอมทำไมบอกให้พูดไม่ให้พูดตามโอม ตัวเองตอบครูไม่ได้ครูก็ถามแค่ A and what B B อะไรยังตอบไม่ได้เลย
เอาก็เขาก็ไม่รู้
เสือกมาพูดแหมเหมือนตัวเองเก่ง
แม่
ตบกะโหลกเลย
ผมบอกแล้วว่าเมื่อกี้แม่เบิร์คอมแม่ต้องขอโทษโอมก่อนโอมไม่ตอบโอมไม่ตอบโอม
เออ แล้วก็ไปบอกอยู่หน้าจอบอกว่า
แม่ขอโทษโอม
แม่ต้องขอโทษโอมก่อน เขาดูกันตั้งเยอะแยะผู้ปกครองแม่ง
โถ่เอ้ย
ขายที่หน้าเลย
แล้วก็จะแน่โถ่
น้ำมันทำไมน้ำมันถึงหมดส่วน
แม่กินข้าวกับอะไรอ่ะ
เก่งยังไงครับเก่งยังไง
กินข้าวหรือยังเอากินข้าวไหมนี่เอาไหมเอาไหม
กินนกเหรอแมวน้ำแมวน้ำคนละคนคนละคน
มึงก็ต้องกิน สนใจมึง
หากินเอง
ปลาหมึกจัดการหน่อย ปลาหมึกจัดการเลย Thank you ปลาหมึกช่วยจัดการ
พี่
อันนี้สั่งเลย เออ ไปกินกินมันกินมันกินมันเลย
มันบ่เข้าใจบ่ฮู้
แค่ปลาหมึกกัดกลางแล้วพอตอนมันจัดการนะ
หาอุบายหาทางให้มันเข้าใจ
มันไม่มีผลอะไรเลย
เอา
เฮ้ยมันกินปลาหมึกเว้ย
ก็บอกมัน อธิบายมันแล้ว
อย่าไปชนมันนะลูก
มันอยู่ต่อหน้าเขาคณะวิชาชี
เอื้อ
เขาก็รอคนอื่นเขาก็รอไม่ใช่มีมันเรียนคนเดียว
เอื้อ
เขาก็ยืนเด๋อเขาก็นั่งเด๋ออยู่ทุกคนก็จ้องมองมาที่มัน
ไปกินกินกินปลากินปลาโอ้ย
มันไม่ตอบ
เย่มันตาย
ถ้างั้นไม่เรียนดีกว่าจบ
มันตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พยายามให้เข้าเรียนจะได้รู้มั่ง
ปูยักษ์ปูอะไรอ่ะ
เบอร์บัญชีพี่ใช่อย่างนี้เหรอ
ปูอะไรไม่รู้ แต่มันเป็นปูยักษ์
บัวอาก้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
อ่ะระวังชนนะ
ตอนเขียนใส่รีรันไม่ใช่หรือมันเขียนว่ารีรันนะมัน
กิน เอ้ยเดี๋ยวไปดูข้างบนกันทุกคน
ไม่จำไม่ได้จะส่งไปให้ตามนั้นอ่ะ
เฮ้ย
เราได้ส่งไปให้เขาปะล่ะ
เฮ้ยมีท่ออะไรครับ
ก็ถูกแล้ว
มีท่ออะไรเฮ้ยระเบิด
ก็แคปหน้าจอมา
ระเบิด
ก็รู้ก็อันนี้ส่งไปให้แล้วมันก็ส่งนี่กลับมาบอกว่าโอน
เฮ้ย เดี๋ยวว่ายตามไปดูนะ
โอนไม่ได้มันโอนจากไหนล่ะ โอนจากไทยพาณิชย์ตอนนี้ไทยพาณิชย์มันมีปัญหามันโอนไม่ได้
ระเบิดใช่ไหมเนี่ย
น้ำโมไม่ ห่วงชีวิตมากเลยอะ
โอ้โหชีวิตเราไปเยอะเลย
ใกล้แสนด้วย
แทนที่เราพยายามเป็นโอมเราพยายามบอกว่าน้องโอมครับสอบคุณสิลูก
มันจะขึ้นไม่นะชีวิตเราใกล้หมดแล้ว กินมันกินกินกินให้ฉันอยู่รอด
แม่มาพูดตามโอมทำไม แม่มาบอกโอมทำไม
เอื้อจะ จนได้
กูไม่ตีมึงโชว์หน้าจอก็บุญแล้ว
หนึ่งเพชรไป
ใครคนนี้เป็นปัญหาของกุ้ง
เอื้อ อ้อย
และเป็นนักเรียนไม่เคยมาสาย
แล้วฉันก็
อ้าวแล้วว่าจะทำไมอ่ะ
สละชีวิตตัวเอง
เป็นไรเป็นไรทำไมไม่ตั้งใจเรียนเลย
ไม่เอา
หืมแล้วพูดได้ไหม A อะไรนะ A อะไรนะ
A N มด
A อะไรนะ
A N มด
โอม A อะไรนะ
A N มด
A อะไร
เราอยู่อันดับที่เท่า
โอมตบยุงให้นะอู้หน่อยโอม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 ยุงยุงยุงแขน โอ้ตายบนละลูก ข้าวหมด ข้าวหมด
ว่าเขาจะทำยังไงเขาจะอุ้ยแรกๆเขาจะอุ้ยน้องครับน้องขาน้องจ้าน้องค่ะ มาเขา
อยากจะกลัวเนี่ย เด็ก
ครูเขาเลยบอกอะไร น้องโอมครับเราเรียนที่อนุบาลแล้ว หนูบอกให้มันเข้าใจ
เอ๊ะเราซื้อตัวใหม่แล้ว ใครกล้าของฉัน ฉันคือปลาฉลิมอ้ายยอมเต่ายักษ์ เฮ้ยดูเต่ายักษ์มีเต่ายักษ์ เต่ายักษ์ เต่ายักษ์ฉันอยากกินเต่ายักษ์
โอ้ไม่กินกุนเชียงไหมลูก
อ่ะคุณเชียง เอ้ยเต่ายักษ์ตายเอ้ยปลานิโม่ฆ่าปลานิโม่ ฮะ อะไร
งอข้าวอยู่ยังเนี่ย
อิ่มแล้ว ฉันพูดอิ่มแล้ว เฮ้ยเอ้ยกินเย็ด เอ้ย อะไร ขึ้นบอกขึ้นบอก
ไปแล้วเริ่มเรียนไปแล้วไง
มันต้องส่ง มือเต่า
มาไปตีหัวมาดู
ยุงกัดหัว
อะไร กินคนกินคน
หยุดมากใช่ไหมเดี๋ยวตีมันให้ แม่เราอยากกินให้มันมากินนะ
เต่ายักษ์เต่ายักษ์เราฆ่าเต่ายักษ์ได้สบายเลย
ไหนเต่ายักษ์
แล้วก็เมื่อกี้ไง มีตะปูยักษ์ เฮ้ยนี่ไงนี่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 ฆ่ามันฆ่ามัน มันตาย เต่ายักษ์เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก เย้ฉันคือฉลามที่มี ต้องมีคนให้อาหารฉัน ทุกคนเป็นไง ผมชนะแล้วค่ะ ขอจบกันแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามด้วย บาย